สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shining Star Oracle นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปทำดวงรายปีสำหรับเพื่อนๆลัคนาราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะทำเป็นแยกเป็นเรื่องๆให้นะคะ ภาพรวมของทุกเรื่องนะคะ ว่าโทน mood and tone ของปีหน้าค่ะ จะเป็นยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆ การงาน การเงิน แล้วก็ความรัก รวมทั้งไพ่คำแนะนำ หรือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆนับถือฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เราจะเปิดไพ่พิเศษให้ด้วย โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ Rider Waite มินินะคะ เพราะว่าอยากให้วางได้เยอะๆ <laughs> เพราะว่าเปิดในหลายโหมดเลย โอเคค่ะ ขออนุญาตจับไพ่ทีเดียวแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะคะโอเคค่ะ เออเออใบนี้เขาอยากออกมา โอเค อ๋อ ใบนี้เขาอยากออกมา ขออนุญาตนะคะ อืม โอเค โอเค ขออนุญาตปิดไพ่ The Star นะคะ โอเค โอเคค่ะ สำหรับภาพรวมปี สองพันยี่สิบสี่ ของเพื่อนๆนะคะ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเพื่อนๆลัคนาราศีกุมนะคะ เราเห็นความเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะทำได้สำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีความคิดริเริ่ม แล้วก็สามารถปิดจบกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะได้เจอในปีนี้นะคะ มันจะจบลง และมันจะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้ เพราะว่าเพื่อนๆสามารถเอาชนะมันได้นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีความคิดวิตกกังวล คิดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆมองในมุมใหม่ การได้พบปะพูดคุย การมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับคนในสังคมใหม่ๆ หรือการได้เริ่มต้นทำอะไรนะคะ ไพ่สามเหรียญจะเป็นการเริ่มต้นก็คือเด็กถือไม้เท้าก็เป็นการเริ่มต้นเหมือนกัน อันนี้อาจจะมีการพบปะพูดคุยกับคนกลุ่มใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละเรื่องจะบอกอะไรเพื่อนๆได้บ้าง โอเค สิ่งที่มันแย่มันจะจบลงนะคะ จบลงแบบถาวรเลย โอเค เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องอะไร โอเค สำหรับหน้าที่การงานนะคะ เรามองเห็นเพื่อนๆน่ะ เหมือนกับว่าคนที่สู้มาเยอะแล้ว จนรู้สึกว่าอยากอยู่ในจุดที่ทำงานสบายๆบ้าง พักผ่อนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านความทุกข์ใจ ผ่านความได้รับ การไม่เป็นธรรม ความไม่เข้าใจ เหมือนอยู่คนเดียว เหมือนโดดเดี่ยวอะค่ะ ทำอะไรคิดอะไรก็พูดกับใครไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ค่ะ มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ปีนี้เพื่อนๆจะเป็นปีที่สดใส มองไปข้างหน้า มุ่งหาทางไปข้างหน้า เห็นชายหนุ่มคนนี้ไหมคะ สามไม้เท้า เขามองเห็นเรือสำเภา นั่นแปลว่าเขาเห็นโอกาสที่จะทำให้หน้าที่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะ รวมทั้งอัศวินถือถ้วย ก็จะเป็นคนที่มุ่งไปข้างหน้าเช่นกัน สิ่งนี้ค่ะ ปีนี้แน่นอน ชีวิตของเพื่อนๆในหน้าที่การงานนะคะ สดใสแน่นอนเลยค่ะ สิบถ้วย อยากให้ โอเค เราพักใจให้สงบนะคะ คุยกับตัวเอง เราอาจจะผ่านมรสุม ความเครียด ความวิตกกังวลมา ความเครียดหยุดได้ด้วยใจสงบนิ่งนะคะ คิด อืม คิดแล้วค่อยๆหาทางออกอะค่ะ แล้วเพื่อนๆจะลุกขึ้นมาสู้ เราก็เดินไปข้างหน้า แล้วก็สำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เจริญเติบโตก้าวหน้าแน่นอน หากเพื่อนๆคิดว่าจะทำกิจการใหม่ๆ หรือริเริ่มธุรกิจโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็ทำได้เลยนะคะ เพราะว่าสำเร็จแน่นอน การงานดีมากเลยในปีหน้า โอเค แล้วการเงินล่ะ โอเค สภาวะการเงินที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกติดขัด อึดอัด หงุดหงิดนะคะ หาเข้ามาได้ก็ต้องเสียออกไปหลายช่องทาง หรือมี ขั้นตอนความยุ่งยากของการจะได้รับเงินในแต่ละเรื่องอะค่ะ รู้สึกว่าอึดอัดวุ่นวาย ความอึดอัดวุ่นวายนั้นจบสิ้นลงไปแล้วนะคะ ไพ่เดทก็คือการจบและการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี เดทนำพาสิ่งใดเข้ามา ความยุ่งยากนั้นได้จบลงแล้ว สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับต่อไปนี้ก็คือไพ่สิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่การเงินที่ดีมาก เพื่อนๆจะมีโชคด้านการเงินนะคะ จะมีการยื่นเข้ามาให้ เรียกว่าลาภลอยก็ได้นะ เราว่าถ้าเพื่อนๆแบบทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหรือไม่สังเกตสัญญาณสัญลักษณ์อะไรใดๆก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพลาดโอกาสที่จะได้รับลาภลอยนะคะ อันนี้อยากให้ลืมตาแล้วก็ตื่นรู้เสมอว่า เอ๊ะ มีสัญญาณอะไรบอกเราเพื่อให้เราได้รับความโชคดีนะคะ แน่นอนการเงินของเพื่อนๆนะคะ ไพ่การเงินที่ดีมากๆขึ้นมาด้วยก็คือไพ่สิบเหรียญ ปีหน้าเป็นปีที่การเงินปังมากๆเลยนะคะ ชาวราศีกุมภ์แล้วก็เรื่องการงานก็ปังมากเช่นกันค่ะ ปังต่อเนื่องเลย สำหรับเรื่องความรักที่เราเห็นนะคะ เราเห็นความรักที่ไม่เท่าเทียม เราเห็นความรู้สึกที่มองไม่เห็นทิศทางเลยว่าความรักครั้งนี้จะเป็นไปอย่างไรนะคะ มีคนนึงให้มากกว่า มีคนนึงให้น้อยกว่า แล้วก็เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไพ่เดอะสตาร์เขาก็มาบอกนะคะว่าความฝันความหวังอะค่ะ เป็นของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆมีสิทธิ์ใช้ชีวิตที่ตัวเองชอบ มีสิทธิ์มีความสุขแบบที่ตัวเองอยากมีนะคะ เพราะฉะนั้นการรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว ถ้าเรารักและเราเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ มันก็ไม่ยุติธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะ ไฟไพ่ห้าดาบนะคะ ก็คือมองและมองแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเดินออกมาจากตรงนั้นดีไหม แต่เพื่อนๆยังมีความลังเลอยู่นะคะว่าจะจบจากตรงนี้แล้วออกไปจากตรงนี้ดีไหม บางทีการที่ไพ่ออกมาเป็นไพ่สิบดาบออกมาว่าจบทุกอย่างจบสิ้น มันคือการจบในเรื่องของความรักหรือเปล่า ถ้าเรามีเรื่องของความรักที่มันคาราคาซัง มีอยู่ก็เหมือนไม่มี หรือว่าอยู่แล้วมันทุกข์มากกว่าสุขอะค่ะ ไพ่ก็แนะนำให้เราออกมานะคะ ออกมาแล้วเรารักตัวเอง เรามีความสุขมากกว่า มากกว่ามองไม่เห็นทิศทางว่าความรักครั้งนี้มันจะไม่ชัดเจน หรือเขาอาจจะเข้ามาเป็นคนคุย แล้วเราก็คุยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว มันเหมือนเดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสามก้าว แล้วก็ไม่มีความคืบหน้า ไม่มีความชัดเจน เพราะฉะนั้นไพ่ก็จะบอกว่ารักตัวเอง อยู่กับตัวเอง น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าค่ะ ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ก็จะขอตอกย้ำว่าเพื่อนๆมีความฝันความหวังที่สวยงามรออยู่นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ละจากสิ่งเก่าอะค่ะ ไม่เปลี่ยนตัวตนเป็นคนใหม่ ไม่เปลี่ยนความคิดใหม่ เรื่องเดิมๆความคิดเดิมๆจะยังอยู่กับเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆปล่อยใจ เปิดใจ แล้วก็รับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าดีกว่านะคะ สำหรับในเรื่องของความรัก เราคิดว่าการจบลงนี้ที่ไพ่บอกมาก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ มันอาจจะไปต่อไม่ได้หรือไปต่อแล้วเพื่อนๆเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็รู้สึกว่ามันไม่มีทิศทาง แล้วก็รู้สึกว่ามันทุกข์มากกว่าสุข เพราะฉะนั้น ก็เป็นตัวเองแล้วมีความสุขดีกว่านะคะ เพราะว่าการงานการเงินของเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสมีแนวโน้มในการก้าวหน้าได้ดีมาก เพื่อนๆอาจจะรู้สึกอึดอัดใจเรื่องงานนะคะ แต่มันจะผ่านไปได้ค่ะ มองไปเห็นท้องฟ้าที่สดใสนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆลงมือทำได้เลยค่ะ สิ่งที่อยากจะทำนะคะ โอกาสความเจริญก้าวหน้า เติบโตก้าวหน้านะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีแน่นอนค่ะ อย่างไรแล้วนะคะ เราก็จะทำทำคลิปดวงรายเดือนให้เพื่อนๆที่จะได้มาติดตามความคืบหน้า แล้วก็รู้ล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น พวกเราจะได้รู้ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะได้ระมัดระวังตัว โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดด้วยไพ่ใบชานะคะ ว่าไพ่ใบชาจะมีสถานการณ์หรือมีผู้คนอะไรมาเตือนมาแนะนำให้เราระวังกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุม หนึ่ง สอง แล้วก็เจ็ดนะคะ โอเค เราจะเปิดทั้งหมดเจ็ดใบนะคะ Vulture Tulip Younger Woman Peacock Box Basket Finger โอเค ใบแรกนะคะ Vulture ก็คือตัวนกแร้งนะคะ Depression Anxiety Worry that someone is against you คือเพื่อนๆจะรู้สึกอยู่ตลอดว่า มีการต่อต้านหรือมีการได้รับความไม่ร่วมมือ หรือมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนเป็นตั้งตัวเป็นศัตรูกับเราอยู่นะคะ เรามองเห็นในเรื่องของการงานที่เพื่อนๆอ่ะพูดกับใครก็ไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าเหมือนไม่ไว้ใจใครเลย เหมือนกับว่าอยู่ในสถานการณ์เนี้ยที่รู้สึกไม่ได้ดังใจอึดอัดเนี้ยอยู่คนเดียว แล้วรู้สึกว่าพูดกับใครก็ไม่ได้นะคะ ที่เราเห็นอาจจะเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า ที่ทำให้เพื่อนๆลำบากใจ อาจจะเป็นลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำงานแล้วไม่ถูกใจไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วก็ค่อนข้างดื้อรั้นเนาะโอเคสำหรับเด็กผู้หญิงหรือบางคนที่มีลูกสาวอะค่ะ อาจจะอยู่ในวัยที่เป็นวัยรุ่นเนาะอาจจะดื้อนิดหน่อยโอเคนะคะ Tulip Grace Passion นี่นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะสนับสนุนเพื่อนๆเลยนะคะ ก็คือไปข้างหน้านะคะ สิ่งที่เพื่อนๆคิดวิตกกังวลในไพ่แปดดาบอะค่ะ รู้สึกว่าวังเวงไม่มีใครเลย แต่เพื่อนๆมีตัวเองนะคะ มี passion เพื่อนๆเห็นยอดไม้เท้าอันนี้ไหมคะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ นำพามาซึ่งความสดใสบนเส้นทางที่สวยงาม เพื่อนๆใช้พลังกายพลังใจที่มีนะคะ แล้วมุ่งไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า หน้าที่การงานของเพื่อนๆสดใสแน่นอนค่ะ แล้วก็ Peacock นะคะ Beware of Great Pride ก็คือบางครั้งอะค่ะ เพื่อนๆอาจจะต้องเจอกับผู้หญิงที่มีอีโก้อะฮะเป็นเด็ก อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าที่ดื้อรั้น แล้วก็มีอีโก้หลงตัวเอง อาจจะเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในส่วนงานหรือในแผนกหรือเราต้องดูแลหรือเราต้องรับผิดชอบเขาอะค่ะ แต่เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองมาก แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมาก อันนี้อาจจะต้องค่อยๆปรับกันนะคะ อืม เราอาจจะต้องรับมือกับเขาในระยะหนึ่งเลย ปีนี้ที่จะเจอนะคะ ผู้หญิงจะผู้หญิงอายุน้อยกว่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับปีนี้นะคะ จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคจะมากน้อยแล้วแต่เดือนเนาะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกดูทีละเดือนกันในปีหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไง Box you will receive a gift เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า gift เนี้ยคืออะไร เดี๋ยวเราจะหาให้นะคะว่าคืออะไร Recognition reward for merit อันนี้ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่เพื่อนๆร้องขออ่ะไม่ใช่คำว่าร้องขอสิ สิ่งที่เพื่อนๆอธิษฐานจิตไปนะคะ หรือได้ทำบุญทำกุศลอะไรไปก็แล้ว แต่สิ่งนั้นจะ return กลับมาหาเพื่อนๆนะคะ พรที่เพื่อนๆร้องขอได้รับนะคะ เพื่อนๆจะได้รับสิ่งนั้น Warning you of a problem either now or in the near future แน่นอนค่ะ เราว่าเพื่อนๆอาจจะมีกรณีที่จะรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยชอบกับสถานการณ์ที่ต้องเจอ หรือต้องดิวต้องรับมือกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นผู้หญิงอายุน้อยกว่า แต่มียศหรือตำแหน่งสูงกว่า อาจจะเป็นผู้บังคับบัญชา อาจจะเป็นลูกของเจ้าของกิจการหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะมีหัวหน้างานที่มาใหม่แล้วอายุน้อยกว่า แล้วก็ค่อนข้างมีอีโก้ เป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆน่ะจะต้องได้รับการเตือนว่าเออระวังหน่อยนะ กับการรับมือกับคนคนนี้ แต่สถานการณ์โดยรวมที่เราเห็นนะคะ มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เพื่อนๆแบบไม่โอเคนะคะบล็อกนี้ก็คือได้รับสิ่งดีๆ ได้รับพรที่เพื่อนๆร้องขอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆเคยอธิษฐานจิตขอไว้นะคะ เพื่อนๆได้รับนะคะในปีนี้โอเค เรายังเชื่อว่าเป็นเรื่องการเงินนะ เพราะว่าไพ่การเงินอะไพ่เรื่องเงินอะค่ะ ขึ้นสิบเหรียญสวยมาก เราคิดว่าได้โชคดีเรื่องการเงินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่อ่า inspiration นะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือหรือจักรวาลจะมีข้อความอะไรอยากบอกให้เพื่อนๆ อยากให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะโอเค สีสวยมากเลย <coughs> โอเค Floral Dream Be ready to empower yourself with love for you are special แน่นอนค่ะ สิ่งที่เราจะบอกเพื่อนๆนะคะ ความรู้สึกวังเวงกังวลสนสงสัยนี้ค่ะ วางมันทิ้งลงนะคะ เพื่อนๆมีคุณค่า รักตัวเองให้มากๆ นำพาชีวิตตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ เรายังเชื่อว่าเพื่อนๆน่ะมีความรักให้กับตัวเอง มันคุ้มค่ามากกว่าที่จะรักคนที่เขาไม่เห็นค่านะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือมาตอกย้ำเรื่องความรักนะคะ อยากให้เพื่อนๆรักตัวเองก่อน รักตัวเองให้มาก เอ่อ มองดูว่าเราจำเป็นต้องมีเขาจริงไหม การที่เรามีเขาแล้วมันทุกข์มากกว่าสุขอะค่ะ ขอให้เพื่อนๆหันกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ล่ะ Summer Dream Embrace the guiding light that you are and move forward in the knowledge of the powerful person within you โอเค สิ่งนี้ก็คืออยากให้ไปตามเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ โอบกอดตัวเองไว้ให้แน่นๆ เราว่าไพ่อะค่ะ ก็มาบอกเลยว่าให้รักตัวเอง โอบกอดตัวเองให้แน่นๆ และนำทางตัวเองไป ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ใช้สติปัญญาใช้ความรู้ของตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง รักตัวเองอย่างมีความสุข ถ้าเขาไม่ดีพอ เขายังไม่ใช่ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาให้กับเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูไพ่ยูนิคอร์นนะคะว่ามีข้อความพิเศษอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆอีก จักรวาลรักเพื่อนๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆก็รักเพื่อนๆนะคะ ส่งข้อความมาบอกด้วยว่าให้รักตัวเองก่อน โอเค โอเค Pool of Christ Light นะคะ Open your heart Spread unconditional love ก็คือเปิดใจ ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องสร้างเงื่อนไขในความรักใดๆนะคะ การรักตัวเองไม่ต้องมีเงื่อนไขนะคะ เพื่อนๆ รักตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะคนที่คู่ควรได้รับความรักจากตัวเรามากที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะ เนี่ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกแบบนี้อีกแล้ว Your personal unicorn bath in the pure love ความรักที่บริสุทธิ์เริ่มต้นจากเพื่อนๆนะคะ เรายังยืนยันนะคะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้เพื่อนๆโฟกัสที่ตัวเอง เพราะว่าเพื่อนๆน่ะมีความสดใสเฉิดฉายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราว่าความสดใสเฉิดฉายเนี้ยเป็นของเพื่อนๆ ถ้าเราหันกลับมารักตัวเอง ถ้าเขาจะไม่เห็นคุณค่า ไม่รู้สึกถึงสิ่งที่เราให้ไป การรักตัวเองมันสดใสขนาดนี้ ก็เลือกที่จะรักตัวเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าไพ่ self-care จะบอกอะไรเพื่อนๆ Resist นะคะ โอเค You have the right to change your mind <laughs> โอเค เขาก็บอกนะคะว่าเรามีสิทธิ์ในจิตใจของเราเองนะคะ ไม่ได้โกหกเลย ไพ่บอกแบบนี้จริงๆ อันนี้คือไพ่แบบเป็นห่วงเพื่อนๆมากๆในเรื่องเรื่องเดียวเลยนะคะ คือย้ำในเรื่องเรื่องเดียวแบบห้าใบแล้วว่าอยากให้รักตัวเอง ให้โฟกัสที่ตัวเอง เพราะว่าชีวิตของเพื่อนๆนะคะ รอบๆตัวเนี่ยอาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่จะมีความสุขกว่าก็คือการรักที่ถูกต้องก็คือรักตัวเองนะคะ ปัญหาต่างๆที่เพื่อนๆเจอค่ะ เพื่อนๆเอาชนะไปได้อยู่แล้ว ในอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าที่เข้ามาทำให้เพื่อนๆรู้สึกอึดอัดวุ่นวายนะคะ เราว่าเพื่อนๆผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ เพราะว่าโดยรวมแล้วอ่ะไพ่พลังงานของเพื่อนๆนะคะดีมาก แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักแล้วก็คุ้มครองเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุม สิ่งหนึ่งนะคะ เงินทองเป็นของคุณนะ ปีหน้าเนี่ยก็คือเงินปังมาก งานก็ดีมาก แค่รู้สึกว่าบางวันนะคะ เราอาจจะเจอเรื่องที่เราไม่สนุกเนาะ แต่คราวนี้เราก็ไปโฟกัสในสิ่งที่เรามีความสุข เพราะพลังงานแห่งความสุขอะค่ะ ขับเคลื่อนชีวิตได้ดีกว่าความไม่สนุก โอเค ถ้าเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ชอบการอ่านไพ่ ให้พลังงาน ให้พลังใจที่ดีแบบนี้นะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้เข้ามาเจอช่องของเรา แล้วก็รู้จักกัน แล้วก็ได้อ่าน ได้ฟังการอ่านไพ่ที่นำพามาซึ่งแสงสว่าง แล้วก็นำจิตใจให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลย แล้วเราก็ยังจะเจอกันในคลิปดวงรายเดือนในทุกๆเดือนนะคะ เราจะกลับมาเปิดไพ่ให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ขอบคุณค่ะ